อ่าแล้วเซมเบอร์เด
เออโหกว่าจะรู้เรื่องไอ้เหี้ย
วัน
โอ้ยใส่รัก
วิภาวดี
นี่กูได้เงินมึงก็ได้เงินกูก็ได้เงินแล้วมาทำไมแล้วมีอะไรเอามาดิ
อ๋อ
สรุปดึงจากตรงนี้อะไรจ้ะ สอง
ซ้อมซ้อม
สรุปได้ร้องจริงค่ะมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ อย่าเพิ่งพี่ยิงมันแฟด เปิดโล่ เปิดโล่ได้ไหมรอหลบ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 หนีไปเลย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 ค่ะ
มี
อย่าค่ะพี่หญิงชู โอ้ยสวยมากว่ะวายวายคืออยากเลียให้แรงๆอยาก
วาย มันตายได้เยอะ
ทุบควย
มันไม่มีแฟดมันแฟดแล้วนี่ใช่ปะ
ใช่ อยากเลียให้เพนทิออนว่ะถอกควยเอามาเอาหอกแทงหีนั่นเหรอ
อันนี้เริ่มแล้วสองคิวแล้ว
อมเบงก่อนชามก็ได้แม่ก่อนรับก็ได้เบอร์ก็ได้เบเบก็ได้ไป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 ก็ได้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 แม่เมียเมียมันคล้อยเลยมัน
ไม่ได้ของมา เอาเลยแม่มามา
มาเลยไปดิไปดิ
มาเลย สวยเกินแม่เอาเลย
ไม่ไม่ไม่ฉันให้เธอฉันรักเธอฉันอยากเลียให้เธอ
อะไรนะวะ
นะ
บีแข็งโนแฟตนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีอย่างเดียวที่มันต้องเออ
เฮ้ยน่าจะยิงไปก่อน
เออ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 เฮลโลมาเคเนโคโนเมคนิกสกอนเมคโนก็ได้ฮอส เอาอีกไหมข้างบนเอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอามาเลย
มาโอเครอกูไม่ไปไหนละกูอยู่ตรงนี้แหละมา
เลนบนมีสองคนค่ะ มันมาแล้วแม่
รอ ลาเพิ่งค่ะตีบูอยู่ค่ะคือในบ้านเขาค่ะใจเย็นนิดนึงค่ะ อ่ะรอสักครู่ค่ะ อ่ะกูจะจะเข้าพรุ่งนี้เลยค่ะรอก่อนค่ะให้มันดันมาเลยค่ะเดี๋ยวเข้าพรุ่งนี้ค่ะกูไม่กลับบ้านด้วยมา
คนยี่สิบ
อีแข้งอยู่กลาง
เขาก็กดออกเกมหรอก
มึงมาสิมึงมาสิอีกะหรี่วึง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยมา
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีกเอาอีกมาเลย
โอเคเดี๋ยวมาไปซื้อของก่อนรอตรงนี้แหละ นี่คือบทเรียนให้มึงรู้นะ
ได้เหรอ
อีอีนี่มาฉันก็ไปเหมือนกัน เออ
โอ้โหมัวชนไม่ได้สักตัวเลย
เออมหาลัยอ่ะ ดันเข้าคลิปเข้ามาดันคลิปเข้ามา
อ่า
ดันอยู่ดันอยู่
มึงดู สวยแบบไม่สวย
ได้
กูแทงป้อมให้ด้วยจ้า
มันสวยแบบไม่สวย ฮะ
หนึ่งที
ไม่คือมันสวยไว้ที่มัน
รอรอรอวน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 ห้าสิบรอบติด
มันมันไม่สวยที่
ไม่ค่ะจะกลับบ้านไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่เสีย
หรือ
จ้า
ไม่เหี้ยเลยนะ
ชู
โอมิเซนมันใช้ element ปะไม่ใช้ปะ
ฮะ
ตอนนี้เซนมันใช้ element ใช้ element ปะ
มึงใส่สร้อยคอ มึงใส่สร้อยคอ
เออไม่
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออต้องลบทิ้ง
Unstoppable
อะไรหายวะ เลือด
เลือด
น่าตกใจ
อ่านี่แหละสวยแต่ว่า
ฉันมาแล้วจ้ะชู ลงนี้ได้เลยนะ เอฟ จี เมียงคลอยสรังเมียงโอยนะมวยท่านายอ๋อ
มีแข้งอยู่นี่
ไปทำชู้ทำไม
โอ้ย
ได้มึงกล้าทำชู้เหรอมึงคิดดีแล้วเหรออ่ะได้ระหว่างหมัดมึงกับหนามกู มึงวนบนเหรอได้กูรู้ว่ามึงมีหวาดตรงนี้ค่ะไอ้หน้าหมีมาร์ส
มีมัส
เดี๋ยวมึงเจอแน่เดี๋ยวมึงอย่าไปไหนนะ
อ่ะ
รอรอฉันมีอันตีเอาบนอีกมาเลย
เมื่อกี้มันไม่ฟาร์มเลยนะมันยืนแบบนี้เลยนะ
จอม
เออ โอ๊ย
กำลังไป วิเวนไปเติมหรือเปล่าวิเวนไม่ไปแต่บิแข้งไป ไหวได้
มั่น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 มาก
ที่มันไม่เห็นมา
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่ตายค่ะเพราะว่าหน้าตาสดใส
เออ
เอาไหมล่ะสักทีหายตัวแป๊บหนึ่ง มาดิแน่จริงก็มาดิไอ้แก
ต้องลบโตตีสิให้ได้
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อ
ไปด้วย
รอเลย มันมาอีกกูรออีกตรงนี้แหละอ่ะมามาสิมา เรนโบว์มึงมีสองคนกูก็มีสองคน
ออก
อ่ะรอตรงนี้แหละ
ฟักออกไอ้เหี้ย
อ๋อระหว่างนี้ก็ นั่งเล่นเกมมือถือรอ
เลย
Enjoy จัง
ถ้าบ้านแตกแล้วมันยังอยู่กูอ้อมหลังก่อนเฮ้ย
เหี้ยพี่ออสน้อย
เฮ้ย
ฮะ บ้านสวยมากพี่ออสต่ำมาก
ไปไหนสัก
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
เออ
เอาอีกเอาอีก
ได้ได้
ในใจยึดตีเลย
อ่ะรอตรงนี้
เว้ยมานาหมดอ่ะ
โอเคงั้นกลับก่อนนะ
มังกรจะเกิด
ช่างหีแม่มังกรกูไม่ได้อยากฆ่ามันกูอยากฆ่ามังกรที่ไหนเอามาสิ
เฮ้ยแม่แม่แม่ ไปไหน
มึงกล้าทำกูไอ้เหี้ย
นี่แหละ
อย่าเก่ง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 
เออในใจใจแท้
มั่นอะไรบิดแข็งป่าดมหีกูนี่มา
สรุปใครป่วนกับกันคะเราป่วนกว่าค่ะ
เออโอ้โหเลือกที่หก
เอาอีกไหมเอาอีกไหมมีอันตีนะเอาอีกไหม กูไม่ฟาร์มหรอกกูจะขายนี่ทิ้งด้วยเนี่ยหวาดเนี่ย
เอาอีก
บิดแข็งดอเสือเป็นก็ดำก็เสือเป็นก็อีเหี้ยมาเตะ อะไรอ่ะกูต้องกลัวมึงไหมไอ้แก่ไอ้แก่
เสียงแบบดูดไปแล้วเสียง
อย่ามั่นที่จะเล่นบิดแข็งป่าอย่าอย่าเก่งให้มากมาสิมาสิ บามละเฮอ่ะ skill หมดแล้วมึงจะ skill หมดแล้วทำไมแล้วดำแซ่บก็ดำก็เสือเป็น
จ้วง
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม มารอหน้าบ่อเลยไหมน้ำพุอ่ะ
ได้
แล้วที่จะ
ตาเอ๋ มันต้องเป็นจิตวิทยาจ้ะ
ที่มันเล่นไม่ได้แล้ว
สงสาร สงสารตั้นโคใช่ไหมเลย
พอเลเวล
พอไลนิ่งได้
กูฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วกูก็ฆ่ามึงด้วย
แต่ตั้ง
ไม่ออก
ยอมทำไมล่ะยอมทำไมล่ะ
บอล
อ่ายอมเลย
ไลนิ่งบนโค
ยอมทำไมล่ะยอมทำไมล่ะ
เย่ได้แอคทีฟเลเวลด้วย
เดี๋ยวนี้แน่
เพิ่งเล่นได้นิดหน่อยเอง
อย่าเก่งอย่าเก่งต้องให้เล่นตัวถนัดใช่ไหมเล่นฝึกมันต้องแพ้เลย อีดอกตัววิ่งตามเหมือนแบบลูกหมูเลยอ่ะ
ให้สาม เดี๋ยวต้องเวล
อ้วนตุมุตุมุ
ให้สามเดี๋ยวไปไปเวล
ออกเวทเลยเหรอเอาเลยเหรอ
หน้านี้หน้าสามสุด
เอาสามก็ได้จริงๆก็จะเอาสองแต่ว่าเอาสามก็ได้เพราะว่าจะ จะต้องทำอยู่
มัน
โอ้ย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 
ไอ้
เคลียร์ของนี่หมดแล้ว
อีชู
โอ้ยรอดโอ้ยสวยมาก
ไอ้เชี่ยกูร้องลั่นห้องเลยอีสัตว์เกือบตาย
นะ
ไม่ใช่กระเทยดุ้งค่ะฉันก็ดุ้ง
ตกใจ หัวใจจะวาย
กันเคียร์ออกหมดเลย
ไม่มีวาหรอ
อุ้ยหัวใจจะวายเมื่อกี้อะ
เอาเลยนะ
กันเคียร์
ทำไม
ก็ไปลง
รอดก็ดีแล้วไปช่วยบนก่อนอย่าเพิ่งอย่าหล่อน
อัพไลน์กับไว้น่ะไว้
วู้ฮู้ไฮบอยเดจวันเน่ไฮบอยอีกเมงคลอยอะดากโตไลไอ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 ดาดาเมงคลอยโอยสกดามองงอยง
โอ้ย
สวยว่ะกูแกงเลิศจังทำไงดีอยากเลียให้ตัวเอง สวยว่ายาโยเนะ ยาโยเนะเหมือนยาโยอิไหม
ได้อยู่นี่ ได้อยู่นี่
มันกลับแล้ว
โอเค ชาวบ้านอาจจะเอาลิฟต์เอ้ยไม่ใช่ลิฟต์มังกร เพราะว่าอ
กำลังไปมังกรี
กลางหายด้วย
สวย
ปล่อยฉันก็ได้นะจริงๆ
รอดรอดอุ้ย
สวยมากอีน้ำน้ำมาเลยน้ำมาเลยน้ำมาเลยวิวิน้ำมึงเลิศว่ะไอ้กระเทยเด็ก
เอาสักตัวได้สักตัวได้ฉันมีฉันมีกันตายฉันมีกันตาย
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
อีนี่ก็ได้
ฉันกดฉันกดฉันกดสองให้ผิดคนน่ะ
ไม่เป็นไร
อ้าว
ใช่มันกดให้ฉันค่ะ
กดให้แจ็คเมื่อกี้
เป็นไร
อุ้ยน้ำแกเลิศอ่ะแกเล่นเลิศจังแกถอดมาได้นะรอบเนี้ย
เออเล่นเก่งมากเดี๋ยวอมให้นะ
เกรงใจจังเลย
แล้วกูก็สมัยเลิศกูก็อยากเลียให้น้ำว่ะเย็ดแม่ วันนี้ฉันจะปรับยศให้แกมีอำนาจ
ยอดเยี่ยม
ทำได้ดีมากดีกว่าที่เฮ้ย
อาติไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้เห็นนะ โอ้ยอยากเลียให้น้ำจริงๆอะเนี่ยทำไงดีล่ะ
ต้องรับเป็นก่อน
แล้วกูสมัยกูแบบเหมือนรู้เหมือนโอ๊ยอยากเลียให้ตัวเอง
เออดอกไม้สวยดอกไม้สวย
โมเดซาเดซาดมเบมอนเดโนมันเดเตโมเด เล่นเวทดีกว่ารอบนี้เพื่อนเกิด
อืม
เอาตีไปเลยตีไปเลย
มันคือกูทำเล่นๆกูกดเล่น
โอ้ย
อืม
อืมสวย
มีอันตีนะ แต่ว่าไม่เอาเรื่องมันเยอะเกินไปเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นกัน อย่าน้ำเลือดนะเมื่อกี้เลือดกว่าคุณคนนั้นอีกใช่เลือดกว่าอาร์ตี้เป็นสิบเท่า
เก่งมาก
กำลังไป
แม่เหมือนจะหนีนะ เอ้ย มาสิ มาสิมึง
เฮ้ยอาเซียไอ้สัส
นี่กูเมนเซจูนี่นะไม่ใช่เรื่องที่จะคุยกันนะแต่ต้นเกมถามอยู่เลยว่าอัพอะไรนำ แกนไม้เขาเล่นกันแบบนี้ค่ะหนู อุ้ยปากดีอะ มีลิฟต์นะไปปล่อยบนดีกว่า
เฮ้ยตกใจอีแอดยิงนกมา อาเซียหาย น่าจะกลับบ้าน เฮ้ยไม่กลับว่ะ กำลังไปไปล่าง
จบ
เฮ้ยดักแม่งเลยดีกว่า
จบเมนแบบเมนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เฮ้ยแต่วายอยู่ล่างด้วย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มึงกล้าทำเพื่อนกูเหรอ มึงกล้าทำชู้เหรอสิ่งที่มึงควรตายก็คือมึงกล้าทำชู้ค่ะ
อืมมีอันตินะเมื่อกี้
โอ้
มึงกล้าทำชู้เหรอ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  เป็นไงล่ะคนไหนมาทำชู้มันต้องจัดโอ้โหศูนย์เจ็ดศูนย์ไป
มีแพงแล้วเนี่ย
ฉันอยู่นะถ้าจะเอาหรืออะไรอะ มีป๊อปมีอะไรไหมอยากเข้าอยู่นะ
ยี่สิบ
มันแอนตี้มีปะ
น่าจะไม่มี
เมื่อกี้ลูลูวายโกเปล่าวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปโอเคไปเลยไปเลยไปเห็นฉันแล้ว
เหมือนจะวายโก
อืม
แปดเลย สวยอุ้ยป๊อปสี่วิ สวย
รอดแล้วจ้ะ แม่เล่นเคลหน่อยได้ไหมคะโอ้โหเคลเหรอเกมนี้ก็อาจจะไปแล้วเอาไว้วันอื่นได้ไหมแล้วก็มาทวงวันอื่นได้ไหมวันนี้อาจจะไปแล้วว่า
เลย
เกมที่เสียวหีอ้าวยายน้ำ ฉันกำลังไปยายน้ำวิ่งลงมาน้ำนั่นแหละ โอ้ยื้อยื้อไว้โอ้ยโอ้ยน้ำมึงลดว่ะน้ำมึงลด
โหแม่งเลยขีดเดียวไอ้สัตว์
ยื้อไว้หนึ่งไว้ยื้อไว้น้ำ น้ำหลบน้ำหลบน้ำหลบฉันมาแล้วน้ำ อย่าทำน้ำค่ะ คือวันนี้ฉันจะ save แกสุดๆเลยคือแกเล่นเลิศเกินอ่ะ
วายไอ้เหี้ยรอดไปได้
คือฉันอยากจะเลียให้แกแรงๆที่หัวควยของแก
โอ้โหคนลุก
อืม
วันนี้คือฉันเข้าข้างแกฉันรักแกสุดๆคือแกเลิศเกิน ไม่เป็นไร
เนี่ยกัน
เอาให้
อุ้ยโดน
ลูลูอยู่บนนะ
สวยมาก
เออ
จบไหม
ไม่ต้องใช้
อันดับหนึ่งเซจูนี่อยู่ที่ไหน
ว่า ว่า เอาเลย
อยู่นี่ค่ะ
เอาของดีว่ากูหายไปไหนอะ
โอ้โหโยนี้คือโดนลุมสามตัวค่ะ
โอ้ยบนสามตัว
กดนี่เปล่า
ว่าสิบห้าก็ยอมแล้วมั้งเนี่ยอีห่า มึงอย่าเพิ่งกดยอมนะขอร้องล่ะอย่ายอมนะอย่ายอมนะอย่ายอมนะ อย่าให้มันใจสู้อย่ายอมเถอะขอร้องพูดจริง
กำลังหมุน
สิบห้านาทีอ่ะสิบห้านาทีอย่าเพิ่งยอมนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเออ
และอยู่ในรอดด้วย
ไม่ตายด้วย แม่งเลยขีดเดียว
เชื่ออัมคิสเทเจอ
แล้วที่หนูวางไว้ที่อยู่นี่เดียว
อย่ายอมนะอย่ายอมนะโอ้โหยอมแล้ว
แล้วที่หนูวาง
สามยอมเลยจ้า
ว่า
อะไร
หายไปไหนวะของ
กูเพิ่งจะได้ออกมิกทิกเองนี้ดอก
เออ ยอมสองเกมแล้วเบื่อมากเลยสิบห้านาทีทั้งสองเกมเลย